สวัสดีครับ วันนี้จะพามาชม พระผง25ศตวรรษ เนื้อดิน เป็นเนื้อดินเผานะครับ ผสมด้วยผงเกสรดอกไม้108ชนิด ตลอดจนผสมด้วยดินหน้าพระอุโบสถ ของวัดดังต่างๆ ทั่วราชอาณาจักร และผสมผงพุทธคุณ บรรดาอาจารย์ต่างๆได้มอบให้ รวมทั้งของโบราณ ของพระอาจารย์ต่างๆด้วย เป็นเนื้อดินเผา สีอาจจะมีเข้มและดำ จำนวนการสร้างไว้ เนื้อดินเผา 2,421,250 องค์ การสร้างพระครั้งนี้เป็นการจัดสร้างพิธียิ่งใหญ่ ได้ลงมือทำและปลุกเสก ตลอด3วัน3คืน ที่อุโบสถวัดสุทัศน์เทพวราราม เจริญพระพุทธมนต์ 25 รูป ปลุกเสกโดยเกจิดังทั่วประเทศ 108 รูป ในวาระที่สอง เป็นการปลุกเสก6วัน6คืน โดยสุดยอดเกจิอาจารย์ 108 รูป ถือเป็นการปลุกเสกครั้งยิ่งใหญ่ เป็นประวัติศาสตร์กรุงรัตนโกสินทร์ ทั้งเจตนาและพิธีกรรมที่ยิ่งใหญ่ องค์พระมีพุทธศิลป์ที่อ่อนช้อยงดงาม รวมทั้งมีพุทธานุภาพ ปาฏิหาริย์ยอดเยี่ยมสุดๆ มีประสบการณ์แก่ผู้ครอบครอง จัดสร้างเมื่อปี 2500 ครั้งสร้างพุทธมณฑล จังหวัดนครปฐม วันนี้ก็พามาชม พระดีพิธีใหญ่ รวมสุดยอดเกจิอาจารย์ ยุค 2500 ปลุกเสกอย่างเข้มขลัง พระ 25 พุทธศตวรรษ เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ